สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ ครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ป่าเห็ดเนาะพี่น้องมื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ดครับพี่น้อง เพิ่นว่าเห็ดออกว่าซั่นมื้อวานเพิ่นเดี๋ยวมาเต็มตาครับซาเพิ่นซาโตบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ครับคือเก่าครับพี่น้องโคกดอนเพิ่มครับ มองหากินของชาวบ้านเฮานี่ครับคนบ้านหมัวเพิ่นก็มาหากินนะครับบ่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกเห็ดดินนี่ยังออกมาเพิ่นก็สิลังมาทั้งที่แหละครับพี่น้อง
นี่มันบ่
นี่ครับ ครับหนุ่มหน้ามนต์กับมาแต่พูนครับแต่ตีห้าพุ่นนะแต่ท่านในแจ้งพุ่นนะครับพี่น้อง
ออกมา ออกมาไปออกมา
ท่านได้สว่างพุ่นนะ ครับก็เลยท่านได้เปิดคลิปกะว่าให้มันสว่างแล้วค่อยสิเปิดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโอ้ พี่พี่น้องดอกหนึงนะ เฮ็ดหน้ามุมหน้าเมาครับพี่น้อง อืม มาขอญาตน้ำเพิ่นนี่นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ น่าเกลียดน่าเกลียด
เก็บเลยเก็บเลย
<laughs> ดอกโคมกำลังงาม
บ่ต้องยากบ่ต้องว่ายากดอก
<laughs>
โศกไผโศกมัน
ครับ ไปไปเบิ่งกันกระตาน้ำเพิ่นครับ ป้ามาจากตาตีใดเนี่ย
ตีสี่
มาตาตีสี่โอ้ไต่โค้มหาเอาบ่
เออ เออ
ครับพี่น้องมาเบิ่งตาน้ำเพิ่นครับพี่น้อง แตว่างวดนี้ออกออกเฮืองดีอยู่ครับพี่น้องผู้ใดมากก็ได้ทุกคนอยู่อย่างขี้ไล่ก็ได้แกงอยู่ครับพี่น้อง พูดนะ โอ้พี่น้อง ออกสู้เห็ดครับพี่น้องพูดนะเห็ดกอก็มี เห็ดกอเห็ดนาแลเห็ดละโงกครับพี่น้องเห็ดละโงก เห็ดละโงกโอ้ยดอกจนบานแล้วเนาะ
มันบานแล้ว
คันแม่นมือว่านนี่พอดีเนาะครับเนาะ
มันเป็นจูมมันผมบ่เห็นมัน
อืม พูดนะ เต็มตาเอาพี่น้อง นุ่มน้ำมนต์มาตีหาครับ นี่ได้สามีนึงครับพี่น้อง
หน้ามันมากสวยหมด
นะ มาสวยโพดท่าน พูดนะ ครับนี่ได้ได้ซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวเราก็สิหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องพูดนะ
มันออกเป็น
โอ้เห็นบ่เกือบตั้งอันเห็ดตัวนี้ครับ เห็นหน้ามุมหน้าเมามันออกเป็นหมู่เป็นนั่นนั่นเนาะเป็นหมู่บักใหญ่ผลนี้ครับพี่น้อง นี่ดอกนึงนะเห็นไหม โอ้ขี้เคียหาคือเพิ่นกันนะ
เคลียร์หาเอาดิดอกนี่ไต่บ่เห็นดิ
เออ
นอกจากยามเว้นเคลียร์เอา ไต่มันบ่เห็นดินอกจากเห็นขาดอกบานมัน ดอกน้อยนี่พ่อมันหลวมันหนาดำเนาะ
เห็นขามันเนาะ นี่ครับพี่น้องเห็นแล้วดอกหนึง มาแอมไปแอมแปะนะบนโอ้พี่พี่น้องพี่ทั้งพี่
มันหนาดำ
หลวกความกำลังงาม ท่านได้เถ่าเถอะ
อืม
พี่
ดอกที่ยุที่ยุนี่
อืม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อย่า โอ้พี่น้องตะสอนตะวัน
ตกข้างหลังล่ะ
อืมออกทั้งนี่
เออมันออก
เนี่ย นั่นน่ะ
บ่เคยเห็นมันดิ
เป็นเป็นกีอยู่พี่น้องครับเนี่ยเห็นบ่
หามุมหนามา
ล่มปงองรอด
เห็นบ่นี่
อืมครับ
เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ดอกซ้ำนี่เนี่ย
เอาเลยนะโอ้ อืมความกำลังแสบเนาะพอดีความกำลังงามนี่
โอ้ย ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
อืม
อืมเพียพี่น้อง
มันออก
ไม่โอ้นี่เท่าแล้วบ่เอา
เขาละหัวที่
บ่เอาดิบ่เอา
มาเก็บเห็ดเขาใส่กระตา
เอาแล้ววะ
เท่าแล้วบ่เอาดิพี่พี่น้องมาเบิ่งทางนี้ นี่ครับตั้งอยู่นี่
นางขี่บตุเกีย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นี่ครับโอ
นึกว่านางขี่
้
มันบ่เคยเห็นมัน มันดอกน้อย
โอ้ได้เต็มแล้วก็เมื่อได้เต็มแล้วก็เมื่อ
อืม
มันดอกน้อยน้อย
เออจะข้างในแม่
นี่พี่น้องเห็นบ่
เนี่ยมันกำลังเกิดอยู่มันบ่เห็นมันเกิดแต่
ก็ได้
เห็นหน้ามุมหน้าเมาโอ้หูน่ะ
เที่ยนี่หน้ามุมหน้าเมา มันหัวกำลังสิโป่งมาแม่นเฒ่ากับนี่
เห็นบ่ เก็บซอยกันเอา เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง
เป็นหนึ่ง
คือได้รถเราคุณต้องที่ของผมก็สิมาบ่
มันออกมันออกแถวนี้ล่ะเห็นหน้ามุมหน้าเมา
พูดนะเอา เอาเลยครับเอา
อืม
เดี๋ยว ครับ
เนี่ยดอกนึงเอาได้เนี่ย
ลุ่ม ครับโอ้ลุ่มสกรรมดอนนี่
เห็นบ่ดอกงามๆนี่
ครับ
นั่น
นี่บ่
กำลัง
เออ
ล่มปกงองด้วยโอ้นว่ะ แต่ว่ากันพ่อหมูหนึ่งนี่
เดี๋ยวข้าง เลาะหลังเรา
เฮ็ดอันนี้ขั้นพ่อหมูหนึ่งนี่ได้แกงครับพี่น้องเนี่ยนะ
มันพ่อพ่อมู เคลียร์รถ
เจ้า
ไต่ยามคืนบ่เคยเห็นนี่เห็ดอันนี้บ่เห็นมันหนามันหนาดำ
นี่จ้ะ เนาะขั้นบ่เห็นขานบ่เห็นเลยเนาะ
เออเห็นบ่เห็นขามันบ่เห็นเลย มันหนาดำ
มากับยาย
มันหน้าดำเหรอ
มากับยายแหล่วันนึง
หน้าดำคือสมาเก็บเห็ดว่ะ
ครับแม่นสิแม่นแล้ว
มากับยายแหล่วันนึงสี่สอง มาวันนึงคือมันออกมาสี่สอง
อืม
เออ
มางมมาเศร้าอยู่หลงทางบ่เนี่ย
อืม
หลงป่ากับยายแหล่
ครับ ครับมาร่วมสกรรมดอนนี่
แต่ผู้มานี่ก็ยังหลงอยู่เนาะผู้
พูดนะ ไม่ว่าได้หลายอยู่ครับได้หลายดอกอยู่มาดอนนี่
มาผู้ดีกัน
โอ้มันออกเนาะเนาะเห็นด้านนี้เนาะ
เยอะ เออมันออกหลายเฮ็ด
อืม
เฮ็ดมามุ่นหนาเมา
อืม
คือคนมาท่าน
โอ้ยแต่ดอกจีๆอันนั้นน้อยๆอยู่
ไหน
อืม
โอ
ไว้ไว้เยอะ
้
อืม
พี่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นเก็บ
เอาแต่จุ่มดอกงาม ไว้ไว้
ฮะ
เออนั่นนั่นพี่น้องเห็นบ่
มาเคลียร์เบิ่งในป่า
อยู่มือเรา เอาเอายาวยาวตัวยาวตัว ขั้นบ่เห็นมือเงินบานเลย
หวานหมดแล้ว
ได้
ครับพี่น้องสอง
จำใดจำหนึ่งบ่เห็นมันเด้อ
สองเผาได้เต็มตาแล้ว
กันบ่ปูขึ้นมาเห็นขาอีดี
<laughs> สามสี่มือขึ้นหลังผมก็มาหาก็พอได้แกงอยู่ได้แกงหนึ่งอยู่
ว่านี่ก็มาอยู่แต่ว่าบ่ได้เต็มตอนนี้
มื้อวานก็ได้อยู่ว่าถอน
ว่านี่ก็ได้เกือบเต็มตามื้อนี้ได้เต็ม
ป๊า ด อืม ครับมื้อนี้ละคนสิลังออกมา
บอกนักกีฬาเฮ็ดเกียงกันค่อยไปหน้าท่าน
อืม ขนาดผมหาเห็ดบ่เคยได้เห็ดหลายปานนี้เด้นี่ได้เทื่อละแกง ตอนนี้ก็ยังหาไปเรื่อยๆอยู่
บ่บ่เคย บ่เคยหาจักเที่ยบ่เคยอันนั้นติ
ครับ
ผู้ใดหลาย
บ่เคยได้หลายปานนี้จักเทื่อนี่ นี่ครับพี่น้องดอกนึงครับ เจอแล้วเจอแล้ว เห็ดหน้ามุมหน้าเมาโอ้สองดอก เห็นพี่น้อง โอ้ยหกหัว โอ้ นี่ครับต้องเคลียร์ด้วยครับพี่น้องเห็ดอันนี้ นี่ครับโอ้นี่ดอกนึงกลมปกงองลง อืม เนี่ย อืมดอกความกำลังงามท่านได้เท่าเถอะ ที่ดอกนึงข้างในนี่ ดอกนี้เดี๋ยวจะบานๆแล้ว โอ้นี่จนเท่าครับพี่น้องพูดนะ คนยางไปยางง่ายเหยียบ พี่น้องเห็ดปัวโอ้เฒ่าแล้วบานแล้วครับพี่น้อง อืม อืม ที่มาทางนี้ดอกนึงสิ นี่ดอกนึง เออ บานแล้วบานแล้ว เหยียบยัง
น้ำแต่ไม่ต้องเท่าทุด
เห็ดมันพอพอออกอยู่เนาะพอเก็บอยู่เนาะ
อืม
เมื่อวานเจ้าก็ได้หลายบ่
บัวบัว
เมื่อวานน่ะ
จะซ้ำนี่หลักคัน
เมื่อวานน่ะ
อืม มองให้ดามุบ่ได้ไปเลาะเบิ่งหัววันย่างไปอยู่
โอ้ยข้าสั่นเจ้าเมื่อวานนี่เจ้าดิ
ย่างไปอยู่ ย่างไปบ่ได้เบิ่งคักเนาะ
เจ้าได้ซาแล้วเมื่อวานขันเจ้าเข้าไปดอนเลย นี่พี่ห้อง พี่น้องดอกหนึ่งครับเห็นปะ นี่ เห็นเห็นแตะดอก ดอกบานแล้วครับ บานสะพรั่งแล้วอืม เฮ็ดนั่นแหละ ใส่ตาเขา บ่มีหมูอยู่เลยเดี๋ยวจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง โอ้หุ่นหุ่นพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดอกหนึ่งข้างในหุ่น สามดอกสี่ดอกโอ้ มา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 เบิ่งข้างนี้มาเบิ่งข้างนี้ โอ้นี่ใกล้ๆนี่โอ้ยเกือบบ่เห็น ดูนะ โอ้ย สวน โอ้หมุงนี้ได้หลายดอกครับ สามดอกสี่ดอกห้าดอก หกดอกครับ เฮียตัวบาทที่หนึ่งที่หนึ่ง
บัว เขาก็สิขึ้นเนาะนี่เนาะให้น้อย
อืม เจ้ โอ้ หัวก็จะขึ้นช่วงมันเป็นกีน้อยๆก็มีเนาะ
อืม
ซุ่มดอกบานกับบาน
เคลียร์แล้วเคลียร์ผู้นี้เคลียร์ว่าปลูกฟังนี่ผู้นี้เคลียร์ไปฟังนั่น
<laughs> ไงเลยไงดิ
ได้ไง
เลยยังเหลือดิ
ได้ไงเหลือ
โอ้ยดิพี่น้องสองดอกทั้งพี่ อืมเห็นแล้วเห็นแล้ว อืม เกือบย่างไก่ต้องพี่น้องสองดอกงามๆ เกือบแม่นเหยียบ
ที่ปีคนเขียนเขียน
พี่น้อง มื้อนี้คนหลายๆครับพี่น้องมื้อนี้ ครับแต่ว่าเห็ดก็พอได้ได้สุคนอยู่
มื้อนี้ส่งได้หลายก็มาวัดนี่อยู่
แม่นบ่อู้เห็นไอ้เดี๋ยวนึงหนึ่ง
อืม
นี่เอาไหมอันนี้เห็ดกัว
เฮ็ดหยัง เอาเลย ได้เฮ็ดละโงกดอกนึงที่
เอาบ่คือโชคดีแท้ มันเหลือตาบ่นี่
นะ
โอ้เฒ่าแล้วพี่น้อง
เอาไม่แข็งดีอยู่
เออแต่ แต่ว่าเห็ดกัวมันนั่นเฒ่ามันก็แข็งแข็งดีอยู่
อะไร
เข้าไปเข้าไปไปมองมองหัวหันบ่
เออ
เห็ดกอออกดีเด้มองหัวหันน่ะ
ก็จะเอาไปหมองแหวย่างเลยบ่
จังว่าเพิ่นสิรู้จักคือกันกับเฮาอยู่บ่ พี่น้องมาแล้วครับพี่น้องเห็นแล้ว พี่ครับโอ้ดอกนี้เฒ่าแล้ว เห็ดหน้ามุมหน้าเมาครับพี่น้องเนาะ พี่ดอกนึงอยู่ทั้งพี่ โอ้ยฮอนฮอยคนเคลียร์นะ พี่ดอกนึงอยู่ทั้งนี้ นี่ นี่ดอกนึง พูดนะทั้งพี่ดอกเป็นจูมอยู่พี่อีดอกนึง เห็นบ่ เออ นี่โอ้ เท่าเกินเท่าแล้วดอก เบา ดอกนี้ยังไข่โอ้พี่น้องหลายดอกอยู่เด้ครับผม เดี๋ยวกล่องไว้เบิ่ง เหี้ย อืม อืม นี่ เจ้านี่กันเท่านี่ นี่ดอกบ่เท่า พี่ทั้งพี่ทั้งหนึ่งเหี้ย โอ้หลายดอกครับคุณ โอ้สะสอน เฒ่าเราเบาเนาะครับเนาะพี่น้อง ปล่อยให้เน่าเป็นเสื้อไหม อู้ได้หลายดอกเลย ดอกนี้ได้อย่า เห็ดหน้ามุมหน้าเมามื้อนี้มานแต่เห็ดหน้ามุมหน้าเมาครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ ไปตาห้อง พี่น้องมันเห็ดหยังนี่พี่น้อง มันเห็ดละโงกวะนี่ เบิ่งบ่ออกเลยโอ้เห็ดหยังน้อนี่น้อพี่น้อง <laughs> โอ้ขาดซ้ำ มุนเลยสิแม่นเห็ดละโงกครับเนี่ย ละโงกน้อย เนี่ย สองไข่ อืมแมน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 เห็ดละโงกอีหลี ครับ บีบเบิ่งอันบีบเบิ่งขามันครับพี่น้อง บีบเบิ่งขามันส่งเบาๆเป็นโกนๆแปลว่าเห็ดละโงกกินได้ขั้นเหลี่ยมๆมันเสียครับพี่น้อง โอ้นะมันขาดแล้ว เห็ดกามุมน้ำเมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ อืมโอ้โหนะครับพี่น้อง ถึงพ่อแม่นห้อยเพิ่นเคลียร์เนาะ อืม อืม สองดอกโอ้ลมปงองครับอืม อันนี้ยังเป็นกีนิดหน่อยเน่าแล้วนี่ นี่ นี่ มีน้ำมุมน้ำเมาครับพี่ดอกหนึ่ง ข้างนี้ เอาคือมีดอกสองดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอนนี้ <laughs> ดอนนี้คือมีหน่อยแท้ เคลียร์ลงมือกันนะ ให้น้ำมุม เอาแม่เจ้าไปได้เห็ดอันนี้มาจะใส่นี่
ผู้นั้นเจ้าโคกผู้น่ะ
ไหนเบิ้งนั่นไหม
ได้สี่ดอก
เอาโอ้เห็ดปวกยังเนี่ย
ให้หัวอันแต่เทียบไง
เห็ดบดกิ๊ก
เออได้สี่ดอก
โอ้
โอ้ถึงยันผู้ใดเห็ด
สิไปใช้ต่อบัดที่นี่สิเมื่อโอ้สิเมื่อแล้ว
ถึงเมื่อ โอ้ยันผู้ใดเห็ดงามเอาอยู่ในดอกนี่บ่ยัน
ฮะ
ไอ้ที่ดอกงามแท้รูปได้ดอกนี่บ่
ครับ นี่ไง หนึ่งดอก พ่อกระเทินเนาะพี่น้องเนาะเห็นดอกน้อยๆ <laughs> เป็นกีน้อยๆจริงๆนี่สีบอลเลยนะ เห็ดหนังวัว ดอกเดียวคุณ ไป โอ้นี่นี่นี่ดอกนึงเห็นละ นี่ อ๋ออยู่ในก่อน กรอบเช็ค อืมพี่น้อง อืม ขาใหญ่ๆ โอ้เถ่าแล้วบ่ได้ เนี่ยแต่ดอกมัน ดอกมันเอาอยู่บ่พี่น้องนะ ดอกมันก็ได้อยู่ดิ ไปว่าละ ไปน้ำเจสัวเจสัวสิพาไปหาโคกไหนตู้เดือก ตู้เดือก อิหยังคือเหยียบนุ่มๆคือเหยียบขี้อิหยังน้องเนื้อน่ะ โอ้ย
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เอา
แม่นบ่
แม่นเพิ่นบ่เอา
ป๊าดเฮ็ดเพิงเอ่อเฮ็ดอิหยังก่อนเนี่ย
เห็ดละโงก
เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกอัน เฮ็ดละโงกขาวบ่
เห็ดละโงกขาว
โอ้
ไข่
ป๊าดเคลียร์ มันจะมีอีกบ่ล่ะเนี่ย ป๊าดแต่สะอ่อนเนาะนี่ล่ะมึงเนาะ
มันออกอยู่สูงบ่บอกคนเลยบ่เห็นบ่
โอ้
ตาเห็ดละโงก
เออเคลียร์นี่เคลียร์
ตาเห็ดละโงกตัวเขียนไหนเนาะไงเรือไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนมันเปลี่ยนบ่แห้งแล้วติ
อืม
ดอกไหม
มันจะออกอยู่เรื่อยเนาะ นั่นดินปูนน่ะออกอยู่
โอ้มีหมู่อีกบ่ คือดอกงามแท้เนี่ยแดงสด สอนมันนั่นมันดอกไงแล้วมันแดงสดดีเนาะ
อืม
เฮ็ดอันนี้เนาะ เฮ็ดก่อนพี่น้อง
แต่ว่าเขาเขาไปหาเก็บต้นเขาให้ให้ให้งานการระยะเนาะ
อืมดอกบักไง
ดอกยังไงดอกเฟืองเฟืองรอนดอกมันเด็กแดงซ้ำพอดีเนาะ
อืม อืมพี่น้อง นี่ก็แม่นนี่นี่ อืมเป็นตาออกแล้วเนาะครับนี่ โอ้พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลพี่น้องโอ้โหดอกบางอย่างงามเลยบานแล้ว เนี่ย สองดอก อืม โอ้ นี่ดอกโอ้เป็นบานพี่น้อง บ่เห็นเนี่ย นี่ดอกนึงนะ โอ้เสียดายนี่ อืม อืมยังแข็งๆอยู่ครับพี่น้อง อืม อืม ท่านได้เท่าครับเพื่อ โอเค เฮ็ดมันบ่ค่อยได้เป็นหมู่เนาะ ที่จริงมันออกมันก็ออกอยู่ดอกเป็นหมู่ผู้หนึงเอาไปดอกหนึงผู้ละดอกสองดอกมันก็เลยหมู่แตกไป <laughs> อืม สัวสิไปพ้อเป็นหมู่เน่าพอแห้งแล้วครับพี่น้อง อืมขอเบิ่งนะครับ ได้บ่ เออโอ้ของเราก็ได้หลายเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้พี่น้อง โอ
เป็นเขา
้ ครับคุณว่ายามใดมีแต่บานแล้วเนาะ
<laughs>
ได้แกงด้วยครับเคลียร์เคลียร์ครับพี่น้อง
ดอกน้อยก็ได้
อืม
ลางเที่ยก็ดอกน้อยๆหนึ่ง
นี่มองละดอกสองดอกเติมกันไป
นี่ละ หาอยู่นี่ละ
คุณนะ ทางคุณก็มีครับพี่น้องคุณ ครับม่วนนี่แหละครับพี่น้องมาหาเห็ดก็ได้ <laughs> คุยกันไปพร้อมหาเห็ดไปพร้อมคุณแล้ว เพิ่นกำลังก้มกูซูกูซูเอาเห็ด
โอ้ยม่วน
ม่วนนั่นแหละครับอืม
ได้ หลายโรงเรียนต่ำกัน
ได้บ่ได้ก็มาได้ยินแต่เพิ่นว่าเห็ดออกมาโลดติ
ได้สิมา
<laughs> ครับโอ้คุณ ครับ แม่เราก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ได้แกงอยู่
ได้อยู่
มัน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  ตาทางนี้เพิ่นได้เด้อ โอ้น่ะเพิ่นพอแล้วโอ้ยหยาดซะเนาะหยาดซะเนาะ
บ่ยากเนี่ย เฮ็ดหำพระ
<laughs> ทำพระเอาโลดครับโอ้หัวกะมาบ่ครับ
เฮ็ดหำพระ มาหัวเขามา
อืม
โอ้คือได้หลายแฮะมีแต่ดอกงามๆให้ผู้ถือกล้องกันเลย
ครับเราหัวกะมา <laughs> เรียกเอาครับ <laughs> คันเอาดอกเฒ่าๆนั่น คันเอาเฒ่าไปหลายมันเอาไปแช่ลงน้ำมันก็ผุมันก็นั่นเฮาล้างบ่ได้คือเก่าก็เลยบ่เอา
อืม
เอาแต่ดอกที่มันล้างได้ <laughs> อืม
เนาะเฮ็ดของป้าหนู
ครับมาแตาตีห้าพี่น้อง มาก็มาพออันคันสิเปิดกล้องถ่ายเลยก็ย้านพี่น้องเฮาบ่เห็นก็เลยบ่ถ่ายบัดไปได้เห็ดตอนนั้นมันมืดๆบัดที่นี่พี่น้องแกล้งมาบ่ค่อยได้เห็ดเด้แม่นโอ้ตายบัด <laughs> ก็เลยย่างค้นหาอยู่นี่
ยังไม่รู้เห็ดอะไรยังไม่เคยเห็นเก็บไว้
เก็บเอาโลด
เก็บไปโลดมีหน่วยคัดกรองอยู่ดอก <laughs> พี่น้อง สองดอก บานแล้วครับ อืม อืม เห็ดกอ อืมเถาแล้วครับ บ่ได้แล้วคุณนะขาหมุนแล้วครับ ดอกนี้ดิ ดอกนี้ยังโอเคอยู่ครับพี่น้องเนี่ย ไป ทางนี้ทางนี้โอ้นี่ครับเห็นแล้วดอกนึง หนึ่งดอก โอ้เถานี่แต่ดอกเถาๆ โอ้พี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เนี่ยปกไว้ไม่ปกอยู่ อืม โอ้ อืม นี่ อืม นี่ยังได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ล่างได้อยู่นี่ อือฮึ โอ้จะเน่าทิ่ม ดอกหนึ่ง เฒ่าแล้ว เห็ดหน้ามุมหน้าเมาครับพี่น้องอืม อืม ยังแก่นๆอยู่ ครับพี่น้อง โอ้พอแต่เห็ดหน้ามุมหน้าเมาครับพี่น้องคุณนะ ดอก กำลังพอดีเลยบ่ทันได้เฒ่าเทื่อนี่ดอกนึงครับข้างๆนี่โอ้นี่ นี่ เห็นบ่ ใกล้ๆนี่ อืม อืมนี่ดอกนึง อืม โอ้ ครับพี่น้องมื้อนี้หาเห็ดม่วนๆครับพี่น้อง ครับคนก็หลายครับพี่น้อง หากันไปคุยกันไปครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาสรุปเห็ดนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่เห็ดหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับพี่น้องคุณนะ มื้อนี้จะเป็นเห็ดอันนันหลายครับพี่น้องเป็นเห็ดหน้ามุมหน้าเมาหลายครับ นี่ นี่ครับ เห็ดหน้ามุมหน้าเมา ครับ หลายพุ่นนะดอกนุ่มดอกแก่ ครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งฝากพี่ฝากน้องเฮาครับมื้อนี้ครับหาเห็ดโคกครับม่วนๆครับพี่น้องคนก็หลายหลายครับพี่น้องเห็ดก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง เห็ดจะเป็นเห็ดดินครับพี่น้อง เห็ดหนามุมหนาเมาหลายครับ ได้แกงนึงอยู่ครับพี่น้องเลี้ยวง่ายอยู่ครับ ครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะครับช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำมื้อนี้ก็ขอลาแค่ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ